นำมาโดย คุณพนุวัฒน์สะสมทรัพย์แล้วก็โค้ชธงชัยสุโกกีนะครับ
โค้ชนี่ถึงกับพยักหน้านะครับว่ามั่นใจครับมั่นใจแต่สีหน้านี่เครียดนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าช่วงยิงจุดโทษ โค้ชธงชัยก็จะเอาพระที่คล้องคอออกมาสวดอะไรหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้เป็นทางฝั่ง ของขอนแก่นยูไนเต็ดครับ โค้ชปฏิพัฒน์รอบรู้ครับ เฮดโค้ชของขอนแก่น เอาเลยครับนครปฐมจะเป็นฝ่ายยิงก่อนครับ คนแรกที่มาเนี่ย พุทธไสครับ คนที่ยิงประตู ยื้อชีวิตให้กับนครปฐมในเกมนี้ครับ คนยิงประตูนำ สองหนึ่ง ครับ พุทธไสโคเจริญครับนักเตะทีมชาติลาวครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ นับ กันในดวลจุดโทษขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับนครปฐม
ครับก็นำไปก่อนครับ ถือว่า ยิงได้นิ่งนะครับ นะครับ รอจังหวะจิรวัฒน์นี่โถมตัวไปทางด้านซ้ายครับพุทธสายก็ยิงไปตรงกลางครับอืม
โอ้โหตรงตรงกลางเลยครับ
แข่งสปป.ลาวนะครับจากล้านช้างครับ
ก็ ไม่ทำให้เพื่อนร่วมทีมผิดหวังครับพุทธไสโคเจริญ ส่วนทางฝั่งขอนแก่นครับคนแรกที่ส่งมาดักลาสโคโบกัปตันทีมครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับดักลาสโกโบ ดวล กับผู้รักษาประตูของนครปฐมครับนพพล ดักลาสวิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับในการยิงจุดโทษ
ก็ถือว่าเดาทางผิดนะครับทางด้านนพพลนะครับแหมพุ่งไปทางด้านขวาครับ แต่ว่าโคโบครับ ก็ถือว่ายิงได้ดีครับ เบียดเสาซ้ายเข้าไปครับ
แหมเราเองดูก็ตื่นเต้นนะครับ ลุ้นกันไปกับทั้งสองทีมเลยครับโอ้โหช่วงยิงจุดโทษนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ กดดันจริงๆครับ ก็ถือว่ามาถึงณตรงนี้ก็สมศักดิ์ศรีทั้งคู่เลยครับ คนที่สองของนครปฐมครับ วัชรพลช่างกลึงเหมาะครับ
ถูกส่งมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนะครับ
บรรดาผู้เล่นก็สีหน้าเครียดกันหมดเลยครับ ทางฝั่งขอนแก่นเองก็เครียดครับ แทบไม่อยากดูเลยครับโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้ของขอนแก่น ในสนามนี่รู้สึกว่าลมจะแรงด้วยนะครับ เอาครับมาลุ้นกันครับ โค้ชธงนี่ สีหน้าแววตายังดูมั่นใจครับแต่ว่าโค้ชบอสปฏิพัฒน์ของขอนแก่นนี่ลุ้นมากครับ แทบไม่อยากดูเลยครับ วัชรพลช่างกลึงหมอกครับของนครปฐม ดูสีหน้าก็มุ่งมั่นดีครับ วิ่งมาแปะลูกนี้โอ้คนละทางเลยครับพุ่งไปผิดทางครับเรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับในการดวลจุดโทษนครปฐมนำครับ
ถือว่ายิงได้ดีจริงๆนะครับ เพราะเสียบเสยเข้า มุมซ้ายบนนี่แหละครับ
ก็อย่างที่โค้ชธงเขาบอกเอาไว้ครับอย่าชิปอย่ายิงเหยาะแย่ครับให้ยิงไปเลยครับ นี่ครับแล้วแม่มีเล่นกับกล้องด้วยครับวัชรพล ก็เป็นนักฟุตบอลหน้าตาดีคนหนึ่งเลยครับวัชรพลช่างกลึงหมอกครับ
ก็ย้ายมาจากทางสุโขทัยนะครับแล้วก็อยู่ในชุดที่ทีมได้แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยครับในไทยลีกสาม
ก็เป็นดาราได้สบายเลยครับวัชรพล เดี๋ยวมาดูครับคนที่สองของขอนแก่นยูไนเต็ดจะเป็นใครครับ เข้ามาแล้วครับเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นใครครับ ปิยวิทย์ครับ ปิยวิทย์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับปิยวิทย์จันพุทธครับ ไม่ทำให้โค้ชบอสต้องผิดหวังครับ
ถูกเปลี่ยนมาในช่วงทดเวลาบัตรต่อเวลาพิเศษด้วยนะครับ
โอ้ยิงลูกนี้ก็เด็ดขาดครับดูครับ หลงไปคนละทางเลยครับ นพพลละครพล แปรแบบเสียบมุมเลยครับปิยวิทย์
สกอร์ในการยิงจุดโทษนะครับ เสมอกันอยู่ครับสองประตูต่อสอง
ตื่นเต้นจริงๆครับใครจะขึ้นไทยลีกครับมาลุ้นกันครับ คนที่สามครับ ณัฐพลวรสุดครับของนครปฐม เอาครับณัฐพลวรสุดครับ ยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้ด้วยครับแต่ปัดไม่ออกครับ เสียบมุมเลยครับ สามประตูต่อสองครับณัฐพลวรสุด ไปถูกทางแล้วปัดได้ด้วยครับแต่ว่าแม่มันเข้ามุมพอดีแล้วน้ำหนักแรงครับ
ครับ คือยังยิงได้น้ำหนักได้ดีเลยครับทำให้จิรวัฒน์ครับแม้จะพุ่งเกือบจะถึงนะครับแต่ว่าก็ปัดไม่อยู่ครับ
นี่เล่นเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเลยครับณัฐพลวรสุด สามต่อสองครับ และคนที่สามของ ขอนแก่นครับ หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่าครับพารากรครับ วิ่งมาแปะลูกนี้โอ้ปัดได้เหมือนกันแต่ว่าเข้าประตูไปครับ พรากรวอกลางครับ
ปัดได้ปลายมือนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะฐานน้ำหนักของบอลได้อยู่นะครับ
ไป ถึงไปทันนะครับแต่ว่าปัดไม่ออกครับ โอ้ยบาราอาลีนี่ถึงกับส่ายหัวเลยครับเสียวครับ สามประตูต่อสามครับ หายใจกันไม่ทั่วท้องเลยครับแฟนบอลของทั้งสองทีมแล้วนี่ครับอย่างที่บอกครับเลสลี่อาโบรของ นครปฐมยังไงก็ต้องยิงครับเลสลี่ กัปตันทีมชาวกาน่าครับ ดวลกับจิรวัฒน์วังทพันธ์ เลสลี่ครับ ซอยเท้ามาแล้วครับ แล้วแปะลูกนี้ตรงกลางอ้าวโดนเซฟครับ โอ้ยิงไปตรงกลางครับติดขาของจิรวัฒน์ครับ โอ้โหไม่เข้าครับนครปฐมแล้วเป็นกัปตันทีมตัวเก่งของพวกเขาเลยครับเลสลี่อาโบร โอ้เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับแปะไปตรงกลางนั้นใช้ขาเซฟครับ นี่ครับ โอ้โหตัวนี้หลงไปแล้วนะครับแต่ว่ายังใช้ขาเซฟได้ครับสำหรับจิรวัฒน์วังทพันธ์ โอ้โหโอกาสทองของขอนแก่นแล้วครับ นครปฐมพลาดไปคนหนึ่งครับ
เป็นการพลาดคนที่สี่นะครับเดี๋ยวต้องดูคนที่สี่ของขอนแก่นยูนะครับว่าจะส่งใคร ลงมายิงครับ
หมายเลขแปดสิบแปดณัฐพลทัพถนนครับ ผู้เล่นตัวจี๊ดเลยครับของขอนแก่นครับ โอ้ลูกนี้สำคัญมากครับถ้ายิงนี่จะโยนความกดดันไปทางฝั่งนครปฐมนะครับถ้าเข้านะครับ ณัฐพลทัพถนนครับวิ่งมาแปะลูกนี้เอาโดนเซฟเหมือนกันครับโอ้โห นพพลละครพลเดาทางถูกครับปัดได้ครับ
ทำให้สกอร์ยังเสมอกันอยู่สามประตูต่อสามนะครับต้องวัดกันครับ
โอ้โค้ชธง ถึงกับดีใจเลยครับ โอ้ผมนี่ขนลุกเลยครับ โอ้เราก็ลุ้นกันไปด้วยครับแล้ว นี่ครับนพพลละครพลเดาถูกยิงไม่ดีด้วยครับลูกนี้ณัฐพลทัพถนน โอ้โห ขนลุกไปหมดแล้วครับตอนนี้
อืมแล้วถึงคนที่ห้าแล้วครับ
โอ้สำคัญแล้วครับเหมือน sudden death แล้วครับตอนนี้ สี่คนที่ผ่านมานี่เท่ากันหมดครับ ต่อไปนี้ ห้ามพลาดแล้วครับทั้งสองทีม
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรนะครับที่นับถือครับโอ้โห
โอ้โหมากัน มากันให้หมดเลยครับ
สวดกันทั้งสนามครับ
นครปฐมก่อนครับ ธีรยุทธ์ธีรยุทธ์ยิงข้ามคานครับ โอ้โห ธีรยุทธ์งามละไม้ คนสำคัญคนสุดท้ายเลยครับ แกยิงเต็มข้อข้ามคานเลยครับ ดูครับวิ่งมาหวดลูกนี้ โอ้โห พลาดแบบแล้วเจ้าตัวกระโดดเสียใจเลยครับ โอ้โหพลาดแบบเหลือเชื่อจริงๆครับ โอ้โหสำคัญจริงๆครับลูกนี้ ถ้าหากคนสุดท้ายของขอนแก่นยูไนเต็ดยิงเข้านี่จบเลยครับไปไทยลีกเลยครับ แล้วมาแล้วครับ โอ้ที่ส่งดาวรุ่งอย่างวรากรทองใบครับ โค้ชบอสปฏิพัฒน์ใจถึงมากครับ กองหน้าดาวรุ่งครับวรากรทองใบ
อายุเพียงสิบแปดปีนะครับเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับที่ทีมยืมมาจากชลบุรี
ยิงเข้าไปไทยลีกครับขอนแก่นยูไนเต็ด ดวลกับนพพลครับ โอ้โหตื่นเต้นจริงๆครับ วรากรวิ่งมาแล้วเรียบร้อยครับยิงไปตรงกลางครับ ชนะแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับในการดวลจุดโทษครับสี่ประตูต่อสาม ได้ตั๋วใบที่สามขึ้นไทยลีกฤดูกาลหน้าครับ โอ้โหขอนแก่นยูไนเต็ดครับเกมนี้พวกเขาเป็นรองตั้งแต่ ช่วงกลางของครึ่งหลังเลยครับตัวผู้เล่นเหลือน้อยกว่า โอ้โหแล้วยันเสมอได้ยันร้อยยี่สิบนาทีแล้วมาเอาชนะในช่วงการดวลจุดโทษคนสุดท้ายเลยครับ โอ้โหนี่ก็เท่ากับว่า สกอร์รวมเนี่ยสามประตูต่อสามทั้งสองนัดนะครับส่วนในการดวลจุดโทษ ขอนแก่นยูไนเต็ดชนะไปสี่ประตูต่อสามนะครับ ขอนแก่นยูไนเต็ด ตามทางด้านของหนองบัวพิชยะและเชียงใหม่ยูไนเต็ดขึ้นไทยลีกครับส่วนนครปฐมยูไนเต็ด ปีนี้เป็นปีที่น่า